นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย อร่อย มันสลัดมากขึ้นเนาะ ยังไม่ได้กินเลย อร่อยแล้วนะครับ <coughs> แกงอ่อมหอยจุ๊บนะครับ สูตรบ้านมนเนาะ อันนี้ให้มันเปรี้ยวครับ
ก็หมดจะประมาณ
หอยจำศีล
มันก็หมดตูบ โอ้
อร่อยมากๆ อ่ะ ปากว่าผักน้ำมากินได้ก็ได้เหรอ
เฮ้ย
ปลาทอด
ปลาทอด มันหอยไม่ควาย
หอยเลี้ยงหวาน หอยใหญ่หวาน
โอ้ เนื้อหวาน มันหอยใหญ่เนื้อหวาน โอ้ ก็หมดตรงนี้ มันกว่าแม่ มันกว่าประมาณ
เอากินอย่าแป๊บ
เคยตั้งแต่ป้านะ
ไม่ได้หางนั่น อายุบุญนะ คือเมืองบุญลำพิษ เออ นั่นแหละ มันล่างมันไปมาออกก่อนเท่านั้น เออ อยู่นั่น เอาแคบเตียงของข้าง
เออ จบค่ะ เอามาเจอแกหมอนี่แบบนี้เพื่อนหรอ
แบบ
เสียเลี้ยงงานงานเนี่ย เขาเลยมามีตันตลาดที่
เอาไว้กับมดจะมามัด
ลอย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 
มามัด
มาขัดตึบนั่น ง่ายหูคานเป็นพี่น้องนางที่เขาอาป้านเขามาหันก่อน เขาว่างแล้วค่ะ เขาว่าง
ขาดแล้วอ่ะ
ขาดแล้วมั้ง
มีหลายแล้ว
เมื่อไว้ นี่ถึงน้องช่องมากเลย
เปรี้ยว
เอาหมด บอกก็เสียงกะ บ่เนี่ย บ่ก็กันนะ
เฮาเจ้าไว้ได้แหละ
เฮาจะใส่จิ้มด้วยบ่
อยู่ในเต้ก็
นี่ค่ะ
นั่นคือน้ำพริกหอย เอาหอยมาทำน้ำพริก
มันต่างกันแฮมมันน่ะ
เอ้ย เดี๋ยวหอยก็ในหวานแล้วกำลัง
กินนะ
เอาปอกอ่ะ
ปอก ปอก ลองลองหน่อย
ข้ามหมดตังค์เนี่ย ไอ้ของหมดตังค์
ลุงพงตำข้าวดังนิดนึงครับ นั่นมาขึ้นมาโฮหวัง
เนี่ย
หาต่างเก่งตั้งแหละ ไอ้ต่างหาเก่งแค่ซอยอะไรบ้างนะ
เวลาต่างหานะ
มาของจังร่วมนะ
แต่ว่าจังร่วมนะหนูนะ
สุดยอดครับพี่น้อง หอยจูบ หน้าแล้งจะอร่อยกว่าหน้าฝนนะฮะ หน้าฝนไม่มีไข่อะ ฮักก็จูบ ไม่ฮักก็จูบ บ่าวปังเขาไปซ่อมจักรยาน ซ่อมรถมา หน้าดำก็เลยไม่กล้าออกกล้องฮะ
นี่เหรอมา
หน้าผากมัน อะไร สุดยอดมากๆ แซ่บ เดี๋ยวครับ โอเคครับพี่น้อง มนลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ให้บ่าวปังเขากินอยู่คนเดียว ว่าเขากล้องเขาหมออายนะครับพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มนด้วยนะครับ คลิปไหนที่ไม่ดีไม่ค่อยโอเคก็ขอโทษขออภัยเลย แล้วก็คลิปไหนที่ดีก็ฝากกดแชร์ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ได้เลยนะคะ